ลดน้ำหนักลดความอ้วนด้วยไข่ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ ฟังคลิปนี้จนจบครับ คุณจะรู้ว่าลดน้ำหนักลดความอ้วนด้วยไข่ ก่อนอื่นครับฝากกดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดความรู้นะครับ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพกันนะครับผมทั้งทางเฟซทาง YouTube รวมถึงทาง TikTok ด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับผมคงจะมีคนถามว่าเราควรกินไข่ได้วันละกี่ฟองที่ดีต่อสุขภาพที่ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นครับผม ไข่ครับมีทั้งประโยชน์และก็มีโทษเช่นกันครับเราครับจะต้องรู้ข้อนี้ก่อนเลยว่าเกี่ยวกับร่างกายของคุณก่อนเลยว่าร่างกายของคุณครับจะใช้พลังงานอยู่2รูปแบบครับจากน้ำตาลแป้งและไขมันนั่นเองครับที่คุณอ้วนและก็ลดไม่ผอมมันเกิดจากคุณกินน้ำตาลกับแป้งครับรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆที่มีส่วนผสมของน้ำตาลน้ำอัดลมชาไข่มุกครับรวมถึงอาหารครับที่เป็นแป้งเช่นข้าวขนมต่างๆที่เยอะมากๆในแต่ละมื้อครับถ้าคุณครับยังกินพวกน้ำตาลแป้งอยู่ไขมันครับก็เลยไม่ได้ถูกนำมาใช้ยิ่งคุณกินน้ำตาลกับแป้งก็ยิ่งเพิ่มไขมันเข้าไปอีกครับคุณจะต้องลดการกินน้ำตาลกับแป้งลงนั่นเองครับเพื่อให้ร่างกายครับสามารถไปดึงไขมันออกมาใช้ ออกมาเผาผลาญวนกลับมาถึงไข่ครับพอเราจะพูดถึงไข่และมันจะช่วยลดความอ้วนได้อย่างไรครับคนที่ ลดน้ำตาลและแป้งลงแล้วแต่น้ำหนักหรือว่ายังไม่ลงครับเพราะว่าคุณกินโปรตีนไม่เพียงพอครับและทำไมร่างกายของเราครับจะใช้พลังงานอยู่3แบบนะครับทุกคนจากโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันครับไข่ก็เลยจัดอยู่ในโปรตีนแต่โปรตีนไม่ได้จัดอยู่ในพลังงานหลัก ร่างกายครับก็ใช้แต่น้ำตาลและแป้งไขมันเป็นหลักโปรตีนครับจะมีความสำคัญรองลงมานั่นเองครับไข่เป็นโปรตีนจึงช่วยซ่อมแซมร่างกายสร้างกล้ามเนื้อครับเพราะว่าการมีกล้ามเนื้อครับมันเปรียบเหมือน เตาเผาพลังงานครับไข่1ฟองครับจะมีโปรตีนอยู่6กรัมแล้วก็จะต้องกินกี่ฟองถึงจะดีล่ะโค้ชโจคนทั่วไปครับจะต้องกินโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัวคุณครับคุณน้ำหนัก60กิโลกรัมคุณก็ต้องกินโปรตีนให้ได้60กรัมนั่นเองครับคนลดน้ำหนักและสร้างกล้ามเนื้อครับก็ต้องกินโปรตีนให้มากกว่าน้ำหนักตัวครับ 1.6 เท่าหรือ2เท่าของน้ำหนักคุณนั่นเองเพราะว่าส่วนตัวครับผมก็จะกินไข่อยู่ 3-4 ฟองแบบสบายๆเลยครับก็คงมีคนเข้าใจผิดกับการกินไข่ว่ากลัวนู่นกลัวนี่เดี๋ยวคอเลสเตอรอลสูงหรือว่าจะไปอุดตันหัวใจส่งผลต่างๆที่ไม่ดีกับร่างกายของเราครับแต่มันครับมีงานวิจัยว่ากินไข่ไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลสูงแต่อย่างใดครับ ลืมความเชื่อเก่าๆไปได้เลยครับ คนปกติครับกิน 1-4 ฟองได้เลยครับ เราสามารถครับกินไข่ลดความอ้วนได้ครับ แต่คุณจะต้องกินโปรตีนอย่างอื่นด้วยครับ เพื่อครับจะได้รับสารอาหารต่างๆที่ดีต่อร่างกายครับ ส่วนเมนูไข่ครับควรจะเป็นพวกไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ออนเซ็นครับ แต่ถ้าใครอยากจะกินไข่ดาวไข่เจียวก็ต้องใช้น้ำมันที่ไม่เยอะจนเกินไปนั่นเองครับ ใช้น้ำมันก็ไม่เกิน 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อทุกคน แต่หลักครับในการลดน้ำหนักลดความอ้วนนะครับ คุณครับจะต้องลดน้ำตาลลดแป้งเป็นหลักครับผม ส่วนไข่ ก็จะเป็นแหล่งโปรตีนครับที่ช่วยสามารถสร้างโปรตีนซ่อมแซมร่างกายของเราสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อนำไปเผาผลาญไขมันออกนั่นเองครับ การที่คุณกินโปรตีนเพียงพอต่อร่างกายครับ ก็จะทำให้คุณอิ่มท้องได้อีกด้วย ลดการกินระหว่างวันได้อีกด้วยครับใครที่กำลังนะครับลดน้ำหนักแนะนำให้กินไข่ได้เลยครับ ราคาถูกและก็สามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายครับ ก็ลองเอาวิธีที่ผมมาแบ่งปันเอาไปปรับใช้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักกันนะครับผม ถ้าใครนะครับถูกใจคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดครับวิดีโอเกี่ยว กับความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพครับ และมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ และใครที่มีปัญหาสุขภาพครับ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกๆคนเลยครับผม และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน